สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับเซลนิ่มจ๊วดจ๊าดเหมือนเดิมนะคะ เราก็อยู่ที่คูโบต้าบ้านดุงเหมือนเดิมนะคะคูโบต้านะคะอยู่ที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะคะ ใครเข้ามาใหม่นะคะ ก็แวะเข้ามาชมกันได้เลยนะคะ ใครผ่านไปผ่านมาที่ร้านนะคะ ก็แวะเข้ามาชมรถของเราได้นะคะ รถของเราร้านเรานะคะ ก็จะมีทั้งรถมือหนึ่งแล้วก็มือสองรถเกี่ยวนวดข้าวรถขุดเยอะแยะมากมายไปเลยนะคะ ลูกค้าคนไหนที่กำลังมองหารถ เกษตรนะคะ ไว้ทำไร่ทำนาทำสวนอ้อยสวนมันสวนปาล์มนะคะ เชิญเข้ามาชมที่นี่ได้เลยนะคะ ลูกค้าที่นี่รถเยอะมากๆ เดี๋ยวนิ่มจะพาไปดูโปรโมชั่นนะคะ โปรโมชั่นที่ใกล้หมดโปรแล้วนะคะ เดือนนี้สิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวพาไปชมกันเลยค่ะ รุ่น L ไปกันเลย รุ่นที่ใกล้จะหมดโปรแล้วนะคะ ลูกค้าจอดเรียงกันอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ เป็นตัวนี้นะคะก็จะเป็น L3218 SP นะคะ เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยตัวนี้ โปรโมชั่นฟรีดาวน์ค่ะลูกค้าฟรีดาวน์นะคะ ได้อุปกรณ์ไป 3 ชิ้นครบชุดเลยนะคะ มีใบมีดด้านหน้าผานหลังแล้วก็โรตารี่นะคะแล้วลูกค้าสามารถเลือกได้ค่ะว่าจะเอาเป็น อุปกรณ์อะไรนะคะ ก็รวมกับตัวรถ 3 ชิ้นเลือกได้เลยนะคะ ลูกค้าคันนี้นะคะ ดาวน์0 บาทก็คือฟรีดาวน์กันไปเลยนะคะ ผ่อนนาน 8 ปีเลย รุ่นต่อไปนะคะนิ่มจะพาไปดูรุ่น L4018 ค่ะ L4018 ก็จะเป็นรุ่นที่ใหญ่กว่า 32 แรงนิดนึงนะคะ ตัวนี้นะคะ รับรถอยู่ที่ 5,000 บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ รุ่นที่ทำนากันเยอะมากๆเลยค่ะ ขายดีมากๆเลยนะคะ เป็นรุ่น L4018 SP นี่แหละค่ะ สามารถเติมน้ำมัน B20 ได้นะคะ อุปกรณ์ได้ 3 ชิ้นกันเหมือนกันนะคะ ลูกค้าก็จะได้ใบมีดผานหลังแล้วก็โรตารี่ลูกค้าสามารถเลือกแบบการผ่อนได้นะคะ มีรายปีรายเดือนแล้วก็ราย 6 เดือนนะคะ ใหญ่ขึ้นไปอีกนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นรุ่น L5018 SP นะคะ ตัว L5018 SP ตัวนี้จะเป็นตัวคานบนนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวคานล่างนะคะ ไหนเนาะ L50 ไม่ใช่ขายไปหมดแล้วบอก <laughs> เดินเดินมานึกว่ามันจะเป็น L40 อ้าว L เอ้ยไม่ใช่ L50 มันจะเป็น L40 ได้ยังไง ไปหมดแล้วเหรอ จะมีให้ถ่ายหรือเปล่า ฝั่งนี้จะเป็นรุ่นไหน อ้าว40เอา50ฉันหมดแล้วเหรอ ไม่หมดสิ รถเยอะขนาดนี้หมดได้ไง หมดได้ไง เอ้า อย่าบอกนะว่า50มันขายไปหมดแล้วอะไม่หรอก นี่ไง มันอยู่ข้างในนะคะ ลูกค้า คือรถเยอะมากนะคะ ที่นี่นะคะเราไม่ได้สต็อกรถนะคะ เอ้ยไม่ใช่ เราไม่มีรถสต็อกค้างสต็อกนะคะ ลูกค้า รถที่เข้ามาก็คือเข้ามาแล้วก็ออกไปตลอดนะคะ เห็นรถเยอะๆแบบนี้จะได้ขายไหมบางคนคิดนะคะ ได้ขายนะจ๊ะ จะบอกให้ เข้ามาแล้วก็ออกไปนะคะ ไม่ได้ค้างสต็อกเลย แม้แต่คันเดียวบางวันบางครั้งบางช่วงนะคะ ลูกค้าเนี่ย แย่งกันจองนะคะ รถไม่พอขาย ตัวนี้นะคะ L5018 SP ค่ะ เป็นตัวขายดีอีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะคะ เป็นตัวที่ทำเน้นไร่นะคะ สามารถทำนาก็ได้ทำอ้อยก็ได้ทำไร่ก็ได้ครึ่งต่อครึ่งนะคะ นาก็ได้อ้อยก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าลูกค้าเน้นทำนานิ่มแนะนำเป็น 40 แรงดีกว่านะคะ ตัวนี้นะคะ L5018 SP ตัวใหม่ล่าสุดนะคะ รับรถอยู่ที่ 7,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกแบบการผ่อนได้เหมือนกันนะคะ รายปีรายเดือนแล้วก็ราย 6 เดือนค่ะ อุปกรณ์ได้ครบชุดเหมือนกันมีใบมีดด้านหน้าผาหลังแล้วก็โรตารี่นะคะ ผ่อนได้สูงสุด 8 ปีเลยนะคะ ค่างวดบอกคร่าวๆนะคะ ตัวดาว 7,000 นะคะ ลูกค้าก็จะได้ไปครบอุปกรณ์ครบชุดเลย แล้วก็ถ้าเป็นรายปีนะคะ ก็จะเป็นรายปีแบบมีงวดย่อย งวดย่อย 2,000 ค่ะ งวดใหญ่ก็ตกอยู่ที่ 143,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง นี่รถเยอะมากๆเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าคนไหนที่เข้ามาชมนะคะ อยากจะจองแล้วค่ะเซลนิ่มเอกสารทำอะไรยังไงเอ่ยก็เอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ แอดไลน์ตามลิงก์ที่นิ่มให้บนโปรไฟล์นะคะหรือว่าโทรมาสายตรงได้นะคะ เบอร์ 0817687948 ค่ะ เอกสารที่ใช้ประเมินนะคะ ก็จะมีทะเบียนบ้าน บัตรประชาชนคนซื้อคนค้ำคนค้ำหนึ่งคนเป็นคนละทะเบียนบ้านนะคะ ไม่เป็นสามีภรรยากันอายุไม่เกิน 60 ปีค่ะ ใครนะคะอยากจะจองก็แอดไลน์มาได้เลยนะคะ เพราะว่าโปรโมชั่นมันจะหมดแล้ว หมดสิ้นเดือนนี้ก็ไม่มีอีกแล้วนะคะ ลูกค้า จองวันนี้ส่งเดือนนี้ใช้ฟรีถึงสิ้นปีเลยนะคะค่างวดของเรานะคะ ก็จะจ่ายเดือนมกรานะคะ